การตั้งค่า Set point ค่า Differential และการเลือกชนิดของ Sensor ที่ใช้ที่ตัว control ผมมาเริ่มจากการตั้งค่า Set point ก่อนนะครับ ก็คือให้เรากดปุ่ม Set ค้างไว้ สังเกตหน่วยองศา C กระพริบ ปล่อยมือ แล้วปรับค่า Set point ที่ต้องการขึ้นหรือลง เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วให้กดปุ่มเซตหนึ่งครั้งยืนยัน ต่อไปเป็นการตั้งค่า Differential ให้เราเข้าไปในโหมดการตั้งค่า พี อาร์ สอง ก็คือกดเซตกับปุ่มลูกศรลงค้างไว้พร้อมกัน เมื่อหน้าจอเกิดการเปลี่ยนแปลงให้ปล่อยมือ แล้วกดเซตกับปุ่มลูกศรลงค้างไว้พร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง จนหน้าจอปรากฏข้อความว่า พี อาร์ สอง ให้ปล่อยมือ เลื่อนหาข้อความ HY และกดเซตเข้าไป แล้วปรับตั้งค่า Differential ของเรา จะขึ้นหรือลงตามที่ต้องการ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วให้กดปุ่มเซตยืนยัน ต่อไปเป็นการเลือกชนิดของ Sensor นะครับ เมื่อเราเข้ามาโหมดพารามิเตอร์สองแล้ว ให้เรากดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลูกศรลง เพื่อเลื่อนหาข้อความ PbC เมื่อเจอข้อความ PbC แล้ว ให้เรากดเซตหนึ่งครั้ง แล้วปล่อยมือ แล้วเลือกชนิดของ Sensor ที่เราต้องการใช้ กดขึ้นหรือลง เมื่อได้ชนิดของ Sensor ที่เราต้องการแล้ว ให้เรากดปุ่มเซตยืนยัน